ต่อเมื่อวานนี้นะคะ อี พี สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีคนสนใจถามว่า เอ๊ะ การจดทะเบียนนี้เราสามารถที่จะไป อ่า translation ในการแปลภาษาให้กับ คือศูนย์ภาษาแปลได้ แต่ แต่ในช่วงนั้นที่ครูนิกกี้ไปถามที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการอำเภอบอก บอกเขาปฏิเสธไปนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลอะไร แต่คงเป็นเรื่องของภาษาแล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยนะคะ ครูนิกกี้ก็เลยไม่ได้ถามรายละเอียดมากนะคะ ก็เลยไปจดทะเบียนที่กรุงเทพนั่นเองเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครนะคะที่จดทะเบียนที่ต่างจังหวัดแล้วสามารถจดได้ สามารถที่จะคอมเมนต์ในคลิป อี พี ที่สิบแปด ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ให้ความสนใจนะคะ วันนี้วันนี้อยากจะพูดต่อในเรื่องของเมื่อนะคะ สามีเรามาอยู่ในประเทศไทยเสร็จแล้วในช่วงแรกยังพวกเรายังไม่รู้จักเลยว่าเราจะต้องทำวีซ่ารีไทร์นะคะ เราก็ไปนะคะในการวีซ่ามีอายุ เก้าสิบ วันนะคะนะคะ เก้าสิบ วันเราจะต้องออกนอกประเทศ ในตอนนั้นนะคะยังไม่มีปัญหาเรื่องโควิดนะคะ เราก็จะออกออกนอกประเทศทุกนะคะ ทุกทุกครั้งที่มีวีซ่าหมดอายุนะคะทีนี้เราก็ไปต่อนะคะ เราใกล้ที่สสปป.ลาว เราก็จะไปต่อที่สปป.ลาว เราจะเที่ยวไปอยู่แบบนี้แบบเป็นว่าเล่นเลยนะคะทุกคน จนวันหนึ่งเราจึงได้รู้ว่า อ๋อ นี่แหละค่ะ ไอ้ความที่ไม่รู้ค่ะทุกคน ทำให้คุณนิกกี้บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจว่า เออเราจะต้องมีสักวันหนึ่งนะคะ จะต้องเขียนหนังสือหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่สายฝอเมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยและจะได้รู้จักนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง นี่แหละค่ะ จึงเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณนิกกี้ทำคลิปนี้มานะคะ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ในที่สุดเราก็เลยรู้ว่าเราสามารถที่จะเอาทะเบียนสมรสนะคะ ไปทำการอยู่แบบการอยู่แบบรีไทร์นะคะ แต่การอยู่แบบรีไทร์มันก็มีเงื่อนไขอีกเยอะแยะเยอะๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอ่อเงื่อนไขย่อยๆนั้นคุณนิกกี้คงจะไม่กล่าวถึงรู้แต่ว่าโอเคละเราสามารถที่จะทำวีซ่าได้การต่อปีต่อปีค่ะทุกคน นี่คือทำให้คุณนิกกี้อยากจะบอกให้กับคนที่ใหม่จริงๆค่ะ ไม่รู้เรื่องเหมือนคุณนิกกี้ในสมัยก่อนหน้านั้นนะคะ เอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปในคลิปที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้ส่งท้ายปีเก่านะคะ พรุ่งนี้